สวัสดีครับอยู่กับบูธ FATFAT อีกแล้วนะ วันนี้บูธ FATFAT จะมาทำอะไร พี่บูธ FATFAT จะมาทำการ custom surf skate นะครับผมซึ่งวันนี้มันมีเขาเรียกอะไรลูกค้าคุณลูกค้านะแม่ลูกคู่หนึ่งอยากได้ surf skate ที่เป็น Limited Edition นะเออก็เลยมาติดต่อพี่บูธให้พี่บูธเนี่ยทำให้หน่อยได้ไหมเออเห็นพี่บูธทำนู่นทำนี่หลายอย่างในช่อง ก็เลยบอกว่าอ่ะโอเค เดี๋ยวลองทำให้ดูนะ ส่วนราคาถ้าใครอยากรู้นะ สามารถ inbox มาได้ที่ Facebook Fanpage ของบูธนะครับ คือ FATFAT นะครับผม ซึ่งวันนี้หลายๆคนคงจับจ้องมาตั้งแต่ต้นคลิปแล้ว ลายอะไรรู้ไหมลายเดียวกับเพนนีเลยนะ คล้ายๆเพนนีไม่ไม่ลายเดียวกันหรอกนะ เป็นบอร์ดทรงอ่าบอร์ดหางปลานะครับผมยาว สามสิบสอง นิ้วนะทรงยอดนิยมสำหรับบอร์ดหางปลาคืออะไรบอร์ดหางปลาก็อย่างเช่นบอร์ดดังๆ อย่างเช่น บอร์ดยี่ห้อสไลด์อ่าถ้าใครยังไม่รู้จักบอร์ดสไลด์ไป search ดูนะอันนี้ก็จะเป็นลาย rainbow นะครับผมนี่ของคุณแม่นะครับผมอ่าส่วนอีกแผ่นหนึ่งตั้งอยู่ข้างบูธเนี่ยนี่เป็นลายยูนิคอร์นนะเด็กๆผู้หญิงเริ่มกรี๊ดแล้วอ่าเด็กผู้หญิงเริ่มกรี๊ดแล้วเป็นลายยูนิคอร์นที่น้องของพี่บูธเนี่ยออกแบบให้นะครับผมทั้งสองแผ่นถูกออกแบบมานะโดยได้แรงบันดาลใจจาก <laughs> นั่นแหละ <laughs> มีหลายยี่ห้อนะครับผมยูนิคอร์นไม่ต้องห่วงว่าจะซ้ำกับใครเพราะยูนิคอร์นตัวนี้เป็นยูนิคอร์นที่ถูกออกแบบมาใหม่พิเศษเลยนะอ่าแผ่นเนี่ยก็จะเป็นแผ่น อารมณ์แบบแผ่นจีลี่นะครับยาว สามสิบ นิ้วนะเออแผ่นยอดนิยมทรงยอดนิยมเหมือนกันส่วนด้านหน้านี่ไม่ใช่แผ่นไม้ปกตินะติดกระดาษทรายที่เป็นกระดาษทรายใสด้วยให้อารมณ์แบบว่า ลายของไม้ลายของธรรมชาติเนี่ย เออมาหาผู้เล่นเลยนะเพราะบอร์ดของคนส่วนใหญ่เป็นลายอะไรเป็นลายสีดำนะเป็นลายเป็นลายของแต่ละยี่ห้อเออแล้วก็เป็นสีดำเนาะโอเค อันนี้ก็เหมือนกันเนี่ยเดี๋ยวขออนุญาตวางก่อน เดี๋ยวมันล้มนะครับผม อ่ะด้านอันนี้ก็เหมือนกันเนาะเป็นบอร์ดที่ติดด้วยกระดาษทรายนะครับผม grip tape สีใสเนาะโอ้ไม่สีดำนะไม่ไม่ไม่ซ้ำกับใครเวลาเล่นไปไหนเนี่ยโอ้ยใสๆแล้วเห็นลายไม้นะครับผมส่วนอีกด้านหนึ่งยกมาถ่ายรูปว้าว สวยงามเนาะของที่ต้องใช้วันนี้นะครับผมระบบช่วงล่างหนีไม่ได้เลยนะครับมายุ่งกับพี่บูธ FATFAT เนี่ยพี่บูธ FATFAT ชอบ ซี เอ็กซ์ มากไม่รู้เป็นอะไรทักอื่นไม่ชอบ ซี เอ็กซ์ เนี่ย ซี เอ็กซ์ สี่ เนี่ยตัวนี้จะเป็นทัก ซี เอ็กซ์ สี่ ที่ใช้กันอยู่ใน อี วาย เอส นะครับผมแล้วก็แลแอนนะฮะเป็น truck ตัวใหม่จุดสังเกตของ truck ตัวใหม่คืออะไรอ่าตัว truck มันจะเป็นเหลี่ยมๆเห็นไหมเป็นสี่เหลี่ยมเนี่ยบองๆอ่าอยู่ที่คานล้อนะครับผมทั้งข้างหน้า และข้างหลังนะ ซึ่ง truck รุ่นนี้บอกว่าประทับใจตั้งแต่ได้เล่นของแลแอนน่ะที่แผ่นละประมาณ สี่ ห้าพัน หกพัน ตอนนี้ก็ หกพัน อยู่มันเลี้ยวได้เยอะมากเลยครับน้องๆเพื่อนๆเออมันดีมาก truck ตัวเนี้ยและอย่างดำดูดุดูเข้มเดี๋ยวจะบอกว่าเอา truck สีดำมาทำไมอ่าติดตามชมกันนะอ่าส่วนอย่างถัดไปใช้น็อตนะครับผมซึ่งใช้น็อตสี่สิบห้ามิลแล้วก็ใช้ตัวน็อตเนี่ยตัวเมียนะครับผมอ่าประมาณเบอร์แปดนะครับผมเล็กกระทัดรัดดูแล้วสวยงามอยู่ใต้บอร์ดนะครับผมอ่าและนี่เลยไฮไลท์เด็ดของเราวันนี้นะครับผมล้อไฟนะครับผม เห็นไหมเนี่ย <laughs> นี่คือล้อไฟเออซึ่งล้อไฟสีชมพูเนี่ย เนี่ยให้ดูอ่ะให้ดูก่อน ซึ่งล้อไฟสีชมพูอันนี้เนี่ยจะไปอยู่กับบอร์ดยูนิคอร์นดูดิมันจะเข้ากันขนาดไหนกับยูนิคอร์นน้อยดู ปั่นไม่ค่อยไปมันต้องมีแกนก่อนนะอ่าล้อไฟสีชมพูอยู่ในยูนิคอร์นส่วนบอร์ดสีฟ้าของแม่อยู่กับล้อไฟสีเขียวพี่พุทธจับมารวมกันนะครับผมอ่าแล้วก็ระบบช่วงล่างที่แน่นขึ้นนะครับกับ bushing ของเรานะครับช่อง fat fat อ่าจะนำไปใส่แทนที่ bushing truck เดิมซึ่งมันไม่ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่แต่ใส่ตัวนี้แล้วโอเคนะแผ่นยางรอง truck ต้องใส่นะครับเวลา custom มาเพราะว่ากันการกระเทือนขึ้นมาถึงเราเล่นนานๆแล้วปวดข้อขาปวดเข่านะที่ขาดไม่ได้เลยสูตรพี่บูธ fat fat เฉียงนะครับผมอ่าแผ่นเฉียงเหมาะสำหรับมือใหม่ไปถึงมือกลางแต่มือเก่าๆอย่างพี่บูธก็ยังเล่นอยู่นะอ่าใส่แล้วเลี้ยวง่าย turn ไวปั๊มง่ายครับง่ายเล่นแล้วโอ้โหซิ่งจริงๆนะครับผมอ่าเท่านั้นยังไม่พอสิ่งสุดท้ายที่พี่บูธจะติดลงไปนี่ครับผม ขอบบอร์ดสีเขียวสำหรับบอร์ดสีนี้อ่าส่วน ยูนิคอร์นเราจะใส่ขอบสีชมพูนะครับผมติดปิดให้เรียบร้อยกันชนมาพร้อมเลยรับรองได้ วันนี้สนุกแน่เดี๋ยวพี่บูธ custom ก่อนแล้วกันใครที่อยากดูคลิป custom เก่าๆเก่าไหมก็เพิ่งทำมาเนาะใครอยากดูคลิป custom เก่าๆก็ไปเปิดดูนะครับผมว่าพี่บูธทำยังไงบ้างอันนี้เป็น custom โดยละเอียดในการประกอบบอร์ดขึ้นมาหนึ่งชิ้นนะครับผมสำหรับวันนี้เดี๋ยวพี่บูธขอตัวทำก่อนแล้วเดี๋ยวเบรกหน้าเจอกันครับผมเสร็จแล้วครับผมกับการ custom นะครับผมกับการหายไปประมาณสิบนาทียี่สิบนาทีนะครับผมแล้วก็พี่บูธก็ทำมาติดเรียบร้อยติด truck สีดำนะครับผมแอนหน้าแอนหลังนะเออส่วนสีตัวเนี้ย rainbow ตัวเนี้ยนะชมพูฟ้าเหลืองนะใส่ล้อสีเขียว นี่ให้ดู โคตรเท่เลยอ่ะเออ นี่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 ส่วนอันเล็กนะอันนี้ของผู้ใหญ่ของคุณแม่ส่วนอันเล็กนะอือหือพอทำออกมาแล้วโคตรน่ารักอ่ะเออโคตรน่ารักเลยนะก็เป็นลายยูนิคอร์นนะครับผมซึ่งเวลาเราวิ่งไปในตอนกลางคืนก็จะมีล้อสีชมพู เห็นไหม โคตรเท่เลยอ่ะ นี่ล้อสีชมพูเป็นไงยูนิคอร์นสำหรับน้องๆคนไหนนะสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้นะ ทั้งหมด สอง แผ่นเนี้ย ถ้าใครอยากรู้รายละเอียด detail อ่ะก็ติดต่อเข้ามานะครับผมที่ inbox ของแฟนเพจ FATFAT นะครับผมก็เดี๋ยวพี่บูธกับพี่ปาก็จะเข้าไปตอบให้ว่ามันมีรายละเอียดยังไงบ้างนะครับผมโอเคสำหรับวันนี้ก็บูธก็ขอลาไปก่อนนะครับผมแล้วพบกันใหม่กับ คลิปถัดไปนะครับผมโอเคไปแล้วนะบ๊ายบายลาไปก่อนกับเจ้านี่เย่